สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับผมโบ Likitracing นะครับ
เฟิร์นค่ะบรรลัยนะคะ หัวหน้าค่ะ
วันนี้จะมาทำ Mix and Match กับรถคันนี้ครับ Honda GIORNO นะ
เดี๋ยวเนาะ
ตอนนี้ต้องบอกว่า GIORNO เป็นไง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
แรงเดิมกระแสไม่ตก
กระแสไม่ตกนะ
ใช่ไม่ตก
วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับการแต่งรถแล้วกันสำหรับคันนี้ลูกค้าตั้งงบไว้ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
อะไรตอนแรกเห็นว่าคุยกับพี่ไว้สามหมื่นไม่ใช่หรอ
สามหมื่น คาร์บอนอย่างเดียว
สามหมื่นคาร์บอนอย่างเดียว
สามหมื่นแค่คาร์บอนอย่างเดียว
เบ็ดเสร็จแล้วเราตบซับลูกค้าไปได้ประมาณห้าหมื่นนะคะ
ทีนี้จะบอกว่าเวลาเรามี budget ห้าหมื่น
อืม
มันสามารถจัดรถได้หลายอย่าง บางคนเลือกที่จะใส่พวกเบรกก่อน
ถูก อ่าใช่
ล้อยางโช้คหน้าโช้คหลัง
อืม
แต่ว่าจะไม่มีของแต่งในส่วนของ
ใช่
part คาร์บอนหรือว่างาน ซี เอ็น ซี สีสี แต่ทีนี้คันนี้ลูกค้าเขาทำการบ้านมาแล้ว
อ่ะก็อย่างที่บอกที่เคยทำคลิปไปอ่ะห้าหมื่นของแต่ละคนเลือกของแต่งไม่เคยเหมือนกันสักคันเลยนะคะ
แต่พี่ว่าชุดนี้ห้าหมื่นได้ของแต่งเยอะนะ
เยอะมากก็คือทั้งคัน อันนี้ไม่มีใส่อะไรแล้ว ยกเว้นไปอัปเกรดระบบเบรกอย่างเดียว
อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวรีวิวหน่อยให้เฟิร์นรีวิวหน่อย
อันนี้งานด่วนไหมเนี่ย
ไม่ด่วนไม่ด่วน
เพราะว่าตลอดเลยด่วนที่ใครไม่รู้แต่ว่าไฟไหม้ที่หนูตลอดเลยนะคะ ด่วนทุกงานเลยสำหรับหนูโอเคมาคันนี้เราก็เลือกชุดแต่งให้
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยโอเค
mix and match กับตัวรถนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น GIORNO สีขาวตัว เอ บี เอส ค่ะ ของแต่งลูกค้าเลือกเป็นคุมโทนสีน้ำเงินหมดเลยก็เป็นขาวน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีแซมดำนิดหน่อยนะคะ จะเป็นในเรื่องของพวกคาร์บอน ก็จะเริ่มเป็นที่ชุดคาร์บอนก่อน ชุดคาร์บอนนะคะ จะเป็นลายสีงาน JR Carbon นะคะ ก็ใส่รอบคันชุดคาร์บอนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของของแต่งจุกจิกนะคะ บางจุดก็จะเป็นพวกพักเท้ามือลิงอุดท่อระบายกรองปลายแฮนด์ปลอกมือ จุกลมตัวประคองสายเบรกมือเบรกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโช้ค Profender X Series นะคะ ตัวนี้ความสูง สามร้อย มิลนะคะ ประกัน สอง ปี ปรับได้ สาม จุด ปรับ Preload Rebound Compression นะคะ แล้วก็สับสปริงแต่งสีน้ำเงินไปด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันค่ะ
โอเคครับสำหรับฝั่งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของล้อทำสีเป็นงาน powder coat นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นล้อเดิมทำสี powder coat ให้เรียบร้อยนะครับเราสามารถเลือก matching สีกับตัวรถได้อย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งคุมโทนสีน้ำเงินล้อก็จะเป็นสีน้ำเงิน candy แบบนี้นะครับเวลาลูกค้ามาสับล้อเนี่ยเราจะแนะนำให้ลูกค้าใส่คู่กับจุ๊บลมอลูมิเนียมไปเลยเพราะว่าจะได้เติมลมง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ยางวันนี้ที่ลูกค้าเลือกใช้ก็เป็นตัว Pirelli Diablo Rosso Scooter ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว เอส ซี ด้วยสำหรับตัว เอส ซี เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของป้ายเหลืองมาให้นะครับแล้วก็เนื้อยางต้องบอกว่าพิเศษกว่าตัวธรรมดาที่ขายทั่วไปสำหรับวัยรุ่นบอกเลยยางตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ
อ่า จริง
ใครที่แต่งรถทรงซิ่งอ่ะหนีไม่พ้น
ของมันต้องมี
รถเราตั้งกี่คันใส่ตัวนี้หมดเลย
ใช่
อ่ะแล้วนอกเหนือจากในส่วนของล้อยางเนาะก็จะมีงานทำสีมีแคงเครื่องนะครับเป็นแคงเครื่องทำสี powder coat แล้วก็โลโก้ก็เป็นหยอดน้ำเงินให้เข้ากับตัวล้อส่วนจับหลังก็เป็นสีดำ powder coat เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเบาะ
ของทางร้าน
อ่ะเบาะก็จะเป็น signature ของทางร้านก็คือเป็นเบาะปาดสองตอนนะครับนั่งสบายทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนด้วย ส่วนผ้าที่เราเลือกใช้เป็นผ้า leather
อืม
เวลาเรานั่งเนี่ย เวลาเราเบรกเนี่ยบางทีตูดมันไหลไง แต่ถ้าเป็นผ้า
อ่า
leather ตัวนี้ตูดมันจะไม่ไหลแล้ว แล้วก็งานของเราก็จะเดินด้ายคู่สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Likitracing ด้านข้างให้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
A few moments later.
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda GIORNO คันนี้กับงบแต่ง ห้าหมื่น บาทนะครับ รถสีขาวคุมโทนของแต่งสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวจากของแต่งชิ้นหลักๆกันก่อนเลย อันดับแรกเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เป็นทรงรถที่มีการจัดทรงใหม่ ข้างหน้าเราโหลดไป หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนข้างหลังเราใช้เป็น Profender X Series ตัว สามร้อย มิล เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งคู่ลงให้ อ่ะ นี่ทรงรถจริงๆจะเป็นทรงเตี้ยอยู่ประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ มีการปาดจัดทรงขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเบาะปาดสองตอน เดี๋ยวผมจะลองนั่งรถด้วย นี่ ตัวผมนี่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ นั่งกับ GIORNO ทรงนี้หุ่นประมาณนี้นะครับ feeling โช้คหน้าโช้คหลัง ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะ นอกจากในส่วนของการจัดทรงรถแล้ว การตกแต่งสวยงามเดี๋ยวเราไล่จากบนลงล่างแล้วกันมาข้างบนเลย ข้างบนเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยชุดคาร์บอน สี่ ชิ้น ตัวขายดีของทางร้าน แล้วก็คันนี้ใส่เป็นลายสีด้วย ครอบเรือนไมล์ครอบไฟหน้า ครอบโลโก้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ครอบไฟท้าย แล้วก็ของแต่งด้านบนก็จะเป็นปลอกมือนะครับ ใช้เป็น Daytona จับคู่กับปลายแฮนด์ Kamui สีน้ำเงิน แล้วก็ก้านเบรกแต่งของ Revolution เป็นงาน two-tone นะครับ เข้ากันหมดเลยตอนนี้ เราถอดกระจกเดิมออกใส่เป็นกระจกแต่งของ Seven Speed เข้าไปนะครับ ทรงกำลังสวยเลย ขาสั้นมุดง่ายนะครับ แล้วก็ทรงเป็นเหลี่ยมด้วย ถูกใจนะ ทางด้านนี้ก็จะมีในส่วนของล้อทำสี Powder Coat จับคู่กับยาง Pirelli นะครับ เข้ากันมาก ๆ เลย เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนอกจากเปลี่ยนเบาะไปแล้ว ก็มีการใส่เข้าไปในส่วนของจับหลังนะครับ เราเลือกใช้เป็นสีดำ Powder Coat เช่นกัน มาดูฝั่งข้างล่างกันหน่อย จริงๆเนี่ย ลูกค้าเขาอยากได้สามชิ้นนี้ด้วย แต่ว่าวันนี้ของเราไม่ครบ ก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งใส่เลย เดี๋ยวมาใส่ใหม่รอบหน้านะครับ สามชิ้นนี้ติดไว้ วันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวนี้ครับ พักเท้าคนซ้อน เป็นงานคาร์บอนพร้อมงาน ซี เอ็น ซี ในฝั่งขวาก็จะมีในส่วนของการร้อนท่อ ครอบหม้อน้ำ แล้วก็การดีดซุ้มล้อตัวในนะครับ สวยสวยคันนี้สวย แต่งออกมาคลีนมากๆเลย เดี๋ยวผมจะกลับรถให้ดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง และในส่วนของฝั่งซ้ายเราก็จะเจอกับตัวนี้ครับ พวกงาน ซี เอ็น ซี ปิดเก๊ะ ตะขอแขวนของแล้วก็ฝาถังนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ชุดหลังก็สวย เมื่อกี้ชุดหน้าสวยเลยใช่ไหม ชุดหลังนี่แผงนี้เลย โช๊ค Profender X Series นะครับ ตัวโหลด สามร้อย มิล จับคู่กับของแต่งมีเปลี่ยนสปริงทำสี เม็ดปรับ compression แล้วก็ในส่วนของแทงเครื่อง ครอบกรองเนี่ยเราจัดชุด งานคาร์บอนกับงานทำสีนะครับ โอ้โห ลงตัวมากๆ แล้วพวกของแต่งเก็บรายละเอียด detail อุดท่อระบายกรองมือลิงนี่ โอ้โห ชุดนี้เข้ากับชุดล้อมากๆนะครับ สำหรับคันนี้งบแต่ง ห้าหมื่น บาท ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Honda GIORNO นะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นก็แล้วแต่ ถ้าเกิดชอบการตกแต่งในสไตล์ของทางร้าน Likitracing ก็เข้ามาดูเข้ามาลองใช้บริการได้นะครับ ขอบคุณครับ